สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับทุกคนครับชื่อครับโอเคเขาจะได้ไปจะเล่นอะไรวะมันไม่ติดอะไรที่ที่ อะไร มาเร็วมาเข้ามาเล่น อยู่เล่นไหมนี่ เดี๋ยวมึงนะครับตอนนี้เราจะมาเล่น กับ น้องหนูตัวหนึ่งนะครับ อ่าเข้าเริ่ม ปั๊บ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  มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วปั๊บ ด่านต้องเป็นด่าน นี่ครับด่านนี้ไปเลย start ready อ้าวมาสู้กันเร็ว สู้กันเร็ว มาครับเราจะรอเล่นนะครับวันนี้ วันนี้มันเล่นกับน้องครับอีกคนนึงครับมันไม่เล่นนะครับอีกคนนึง อีกคนนึงมันมันไม่เล่นครับอีกคนนึง
ห้าทันแล้วดิวสนุกมากเลย
อีกคนนึงไม่เล่นนะครับวันนี้ มาครับเดี๋ยว จำได้แถวๆนี้ อืมเกมนี้
ไอ้ใช้ระเบิดคู่ใจริวไอ้ใช้ระเบิดคู่ใจริวจะไม่ใช้ปืนแล้ว
นี่
เชื่อป่ะ
พูดไป
ริวฆ่าไปได้เลย
ปื้อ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 นั่นแหละ ความโหดและความเนบ จังหวะนี้ ปั๊บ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 อาจจะมีเสียงทีวีเล็กน้อยนะครับพอดีพี่กำลังดูนิดนึงครับ พี่กำลังดูนิดนึงครับพี่ดิ พี่รีเสียงลงหน่อยขอร้อง ว้าฮ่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 า ได้ได้ได้อยู่ตรงนั้นรอแล้วกัน
นี่ไปซ้ายหรือไปขวา แกริว
จ้า
โอ้
อย่าฮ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 ่า
ฝีมือริวเท่าใครทุกคน
ฝีมือหรือเท่าน้องไอแหละ
เกือบเท่าใคร
เกือบเท่าพี่อะฝีมือดีวะ หรือว่าฝีมือไม่ลาเท้าเกือบเท่าพี่ พี่อยู่บนสุดน้องพี่อยู่บนสุด จ้ากระสุนหมดบอกแล้วกระสุนหมด โอเคตอร์ปิโดมา ตอร์ปิโดกวินตอร์ปิโด นะครับวันนี้จะมาเฮ้ย
นิว จะเอากระเป๋าพี่มาจะซื้อมาม่าให้กิน
โอเค
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ้าไม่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  ยิงดิเว้ย
เนี่ย
ไม่โดนไอ้เชี่ย อืม จอยิงดิไว้ยิงดิไว้ทำไมยิงไม่ออกวะ ไอ้เชี่ยยิงไม่ออก เฮ้ยวันนี้พี่ วันนี้พี่ไม่มาว่ะวันนี้วันนี้ลืมมาวันนี้พี่พี่ไม่มา
อยู่อยู่ที่บ้านนะ
เรียบร้อยจบเย้เค
โอ้
เฮ้ย
รอรอดูในวิดีโอ
เฮ้ยนี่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  นี่ อืม no no โย่ไม่โดน จบครับ เออแป๊บแป๊บนี่แหละ จอ อืม ไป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  ไฟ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 ไม่ได้อีก ไม่น่าเล่นไฟเลย นี่ครับ คือเขาบอกกันว่า <laughs> อย่าเล่นไฟครับ ไม่เกี่ยวกันนี่หว่า นี่ไงเรียบร้อยครับวันนี้ นี่
อุตส่าห์หีแม่
<laughs>
ดูสาหีแม่มือที่เบ่งเบ่งเบ่งมึงออกมา
ไปวันนี้ ไปวันนี้ ไปวันนี้ย่า
สวัสดีครับแบบ
โอ้โอ้โอ้เจ็ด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  เจ็ดเจ็ด กูเครียดแป๊บกูเครียดแป๊บ
อ้า
เย็ดโดฆ่ายังไงวะ โอ้ตาย ไม่ตาย วันนี้อาจจะเงียบๆนิดนึงครับเพราะว่า พึ่ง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  จออะไรวะ
เย้ระเบิดเร็ว อยู่ได้ระเบิดเลย
เชื่อกูเชื่อกู ไอ้เชี่ย อืม อืม โอ้โหระเบิดเชี่ย
ว้า
ได้
เรียบร้อยครับวันนี้
เขาระเบิดเอง ว้า
เฮ้ยระเบิดตูนี่ว่ะ
อย่างแรกที่ทำได้นี้ก็ดีกว่า อ้า
ระเบิดมึง
นิว นิว
ว่า
มันทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยว มันก็เจอเขามาคนเดี๋ยวมันก็เจอเขามาคน คอมอนมาดิ ไม่โดน ไม่โดนเว้ยเออไม่โดนเว้ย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 ไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้แดก ไม่ได้แดกบอกเลยเออเฮ้ย
เคลียร์หน่อย
ได้แดกแล้วตอนนี้
นิว
ไม่แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูหรอกเย
เอ้ ยเอ้ยชากระตุกกระชากระตุกกระชากระตุก
้
เคลียร์หน่อย
นี่เรียบร้อยความโหดและความจันไรจังหวะนี้ ปั๊บปั๊บอือหือ รีบเกิดยัง
แล้ว
โอเค
เกือบเกือบตาย
ไม่ได้เว้ย เนี่ย ไม่เห็นวะ เห็นแล้ว
ใคร
เห็นริว
ไหน
เห็นริวตรงป้ายเลขสอง ตูม ตายคู่ตายคู่ ตายคู่ทัวร์ยกแก๊งเออนั่นแหละตายคู่ทัวร์ยกแก๊ง
เฮ้ยระเบิดแก
น่าน่าน่าเย
เย้
้
ใจเลย
มันต้องเกิดมันต้องเกิดมันต้องเกิด ไม่ได้เว้ย
ยอ
นี่ไงความโหดและความจันไรเลยหัวใจลิฟต์เป็นเดียว สุดยอด โคตรจะโหดและโฉดมาก อ่า
อืม อร่อย
อยู่ไหนวะ อ่า โอเค ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ยกูไม่ตายตายดิเว้ย อืม เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ แบตผมเหลือสิบเปอร์เซ็นต์สุดยอดมากเย่
เฮ้ยลูกกระสุนยิงไม่ออก
เรียบร้อยครับวันนี้ ว่าก็โอ้ยอืมระเบิดโหดซะด้วย ปั๊บ ด้วยรักและห่วงใยจากทูวิชั่น ไอสัตว์ระเบิด ลงไปอีก มา มาครั้งนี้ ตอนนี้มา ตอนนี้มาผมบอกยังไงตอนนี้มา
เคยเออพากันดู
กูว่าแล้ว
ดู
นิวเคยดูแล้ว
พากันดูแล้วดู
อะไรวะ
เป็นท่านอน เป็นท่านอน โอเค มา นั่นง่ายเรียบร้อยจังหวะนี้ เลือดหรือปิมเดียว เอาเรื่องของใจก่อน เดี๋ยวพื้นเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวฟื้นยัง
ยังกัดไม่เข็ดเลย
อะไรวะ ระเบิด ไอ้เชี่ย
ไม่เคยเห็นด้วย
อืมว่าไอ้สัส สวัสดีครับ ไอ้
นี่ไปเอากระเป๋าแดงมาไหมหิวข้าวเออเดี๋ยวต้องกิน
ไม่ ไม่ปฏิเสธ มาครั้งนี้ไม่มีระเบิด เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเล่นตามนี้ก่อน เฮ้ย ไม่โดนไว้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 ไม่โดนกูโดนเต็มๆเฮ้ยครั้งนี้พี่แพ้พี่บอกเลยครั้งนี้พี่แพ้ พี่เป็นเล่นนานน้องเอ้ย
พี่ก็จะทะเลาะกันอีก
อันนี้พี่แพ้อีกแล้ว เล่นนอกรอบ อ้าว อ้าว ไอ้เชี่ย สถานการณ์เริ่มพลิกผัน ผมเริ่มตาย มันเริ่มชนะ ในวันนี้ ผมมาเพื่อแพ้ ไม่ได้มาเพื่อชนะ
ขี่
<laughs> วันนี้ผมจะอ่อน
เร็ว ดูตอนจับเอาวิ่งหนีพี่ตาย
อ่อนดอย อ่อนดอย วันนี้ผมจะอ่อนดอย วันนี้ผมจะ
ขี้เนี่ยก็ ก็
วันนี้ผมจะอ่อน วันนี้ผม วันนี้มือไม่ขึ้น
นี่
จบแล้ว
นี่
จบแล้ว
อือ นี่
แพ้เว้ย แพ้เว้ย
ชนะดิชนะดิ
แพ้เว้ย แพ้เว้ย แพ้เว้ยแพ้เว้ย
ตายยี่สิบปีว่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บักขี้กาบักขี้โก